กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะวันนี้ท่านก็อาจจะมองดูรายการ Timeout ที่แปลกตาไปนะคะ เรื่องของเรื่องก็ดิฉันไปได้คอนเทนเนอร์นี่มาน้องที่รักคนหนึ่งเป็นดีไซเนอร์ที่ ทำทั้งหลายที่ท่านเห็นเนี่ยค่ะความสวยงามเนี่ยคือคุณ กรกนกสนิทวงศ์ณอยุธยาซึ่งดิฉันเคยเชิญมาออกรายการแล้วคุยเรื่องของการที่เป็นสไตลิสต์นะคะว่าเป็นยังไง พอเห็นแล้วก็เลยอยากจะจัดแต่ที่จริงอ่ะดิฉันเตรียมอันนั้นไว้น้องปาล์มกับ น้องต่อเอาขึ้นมาไว้บนนี้ทำไมถึง ทำอันนี้ขึ้นมาก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ด้วยความที่ว่ามีอุปกรณ์อะไรต่างๆน่ารักเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ทำให้เราอ่ะไม่มีความยากในการที่เราจะจัด ดอกไม้แล้วก็มี ดอกไม้บางอย่างที่ยกตัวอย่างเนี่ยฟาลานอปซิสที่ เขาสวยด้วยตัวเขาเองแล้วฟาร์มเมืองไทยก็ทำได้ดีด้วยนะคะในราคาที่ไม่แพงพี่ก็เลยคิดว่าถ้าจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะลองทำดอกไม้ที่มันดอกไม้เองก็หาง่าย ตัวสิ่งเหล่านี้เองก็น่าจะหาง่ายจตุจักรก็จะมีเยอะแยะ แล้วอันเนี้ยจัดออกมาเดี๋ยวดูนะคะว่ามันก็คือจะไม่มีฟอร์มเลยค่ะไร้รูปแบบแต่พอทำออกมาแล้วเนี่ย มันงดงามมากและสามารถที่จะไปตั้งกับ span ยาวๆ อย่างสมมุติว่ามีเปียโนเดี๋ยวหนูลองเอาของหนูไปตั้งเป็นที่เปียโนข้างล่างยาวๆ
ค่ะ
หรือว่าหนูไปวางที่ชั้นหนังสือ ที่บ้าน
ค่ะ
ที่มันเป็น span ยาวๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวฟอร์มของเขาเนี่ยตัวเขา ออกมาลักษณะเขาจะโค้งออกมาอีกใช่ไหมคะ มันก็จะทำให้เขาอะงดงามโดยตัวเขาเอง ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่า ดิฉันคุยไปแล้วนะคะประมาณ8 episode ในเรื่องของ mechanic ในเรื่องของการ จัด คอนเทนเนอร์ที่จะไว้สำหรับโฮหรือตรึงดอกไม้ไว้แต่วันนี้ เห็นว่าในเมื่อเรามีของสวยๆแล้วเราไม่ต้องใช้ความสามารถในด้านนั้นท่านผู้ชมท่านฟังก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีความรู้มากมายนัก ในเรื่องของดอกไม้แต่เราพอรู้ว่า ดอกเนี้ยมันมีขายในประเทศไทยแล้วมันก็มีทั้งปี
ค่ะ
สีอาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่เรา น่าจะรู้ในเรื่องว่าเขาจะอยู่กับอะไรได้บ้างแล้วเราก็นำมาใส่ในคอนเทนเนอร์นะคะที่เขาเก๋ของเขาอยู่แล้ว โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่ หรือแต่งอะไรให้มันมากมายนักนะคะก็ จะดูสามารถว่าเหมือนกับว่าเราเป็นคนจัดดอกไม้เก่ง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ใช้ความสามารถมากนัก แต่จริงๆแล้วมันซ่อนอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มีคือหนูจะใส่กับดอกเนี้ยหนูจะใช้ใบอะไร
อื
บางทีเราก็คิดไม่ออกเหมือนกัน บางที พี่พันหยิบใบบางอย่างมาให้พี่สมมุติว่าพี่หยิบใบนี้มา อันนี้คือยูคาลิปตัสใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอาสูงๆเลย พี่เอายูคาลิปตัสมา แล้วพี่ก็เอามาไว้กับฟาลันนี้ หนูจะเห็นว่ามันไม่ได้สวยอะ เพราะฟอร์มเท่าเหมือนกันเลย
ค่ะ
เป็นฟอร์มเดียวกันเลยค่ะ กลมๆเหมือนกันอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เกิดเขาเรียกว่า texture
ค่ะ
ผ้าเนี่ย ผ้าขอโทษนะคะ ผ้าเนี่ยเรายังต้องเลือก texture เลย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ร้อนหรือไม่ร้อน แต่เราจะดูว่า ผ้าเนี่ยมีความหยาบ เป็นลักษณะของลินินใช่ไหม
ใช่
เราใส่แล้วเรานอกจากสบายตัว แต่เรารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยใส่เสื้อผ้าไม่ใช่มันๆวาวๆ ในตอนกลางวัน texture แบบเนี้ยมันก็ส่งเสริมบุคลิกเราเหมือนกันอย่างเงี้ย อย่างกรณีบางคน อันนี้พูดเลยไปนะคะ ไม่เกี่ยวกับดอกไม้แต่พูดเลยไป บางคนแต่งสีวาวๆ ตอนกลางวันที่มี glitter มีปุ๊บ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 อ่ะอันนั้นเนี่ยแต่งกลางวันเนี่ยถ้าพี่สอน etiquette กับ manner no เลยค่ะ ไม่ได้เลย มันไปไม่ได้กับตอนกลางวัน เพราะฉะนั้นเราชีวิตเราอ่ะเราก็ต้องเลือก texture เราก็ต้องเลือก depth ความลึก เลือก dynamic ให้กับชีวิต เลือกอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับชีวิตนะคะ พี่ก็พูดยาวมานี้ก็เพื่อจะเป็นการคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยว่าเราจำเป็นต้องเลือกสรรเหมือนกัน ถ้าเรามีความรู้พื้นฐานบ้าง ก็จะเป็นเรื่องดีนะคะ สิ่งที่น้องปาล์มก็ต้องทำก็คือเหมือนเดิม แต่เรามีน้ำอยู่แล้ว ก็คือใส่
ค่ะ
สิ่งที่เป็น สิ่งที่มี อาหารของดอกไม้ไปแล้วนะคะ พี่ไม่ได้พูดในเรื่องของการรักษาดอกไม้หรืออะไรเท่าไหร่นัก เพราะว่ารายการเราเนี่ยใช้เวลาน้อย เพราะเราไม่อยากให้ท่านผู้ชมเบื่อหน่ายเกินไปนัก หาอ่านหารู้ได้จากที่อื่นใน YouTube ก็มีเรื่อยมีทุกอย่างอะค่ะ ก็เพราะฉะนั้นเราก็นำเสนอในเฉพาะส่วนที่พอเป็นไปได้ เราก็ใส่เขาเฉพาะที่พอที่ก้านเขาจะลงไปถึง ถ้าใช้น้ำเยอะเกินไป มันก็จะทำให้ดอกไม้ไม่สวยเหมือนกันนะ มันมากเกินไป หรือถ้าใส่น้อยเกินไปบางทีก้านเขาก็ไม่ถึง ก็ปรับเอานะคะ ปรับเอาแล้วแต่ความชอบของเรา อย่างของพี่เนี่ยมันสามารถบังคับให้มันมาอยู่รวมกันอย่างนี้ก็ได้ ก็กลายเป็นดอกไม้กลุ่ม หรือพี่จะทำตามแบบน้องปาล์ม คือพี่จะให้เขาอยู่ของเขาอย่างนี้ เพราะเราต้องการที่จะทำให้ฟอร์มมันเป็นฟอร์มของ ดอกไม้ที่ เป็นฟอร์มที่ เป็น span ยาวนะคะ อย่างนี้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็จะเห็นว่าความเป็นไปได้ที่จะทำให้เป็น span ยาว พี่จะกระเถิบออกมานิดนึง เพราะว่าน้องปาล์มจะได้มีเนื้อที่นะคะ ต่อก็เถิบไปอีกนิดนึงจะได้มีเนื้อที่นะคะ ไม่ทราบกล้องถึงไหมนะคะ วิธีการก็คือจะเห็นว่าพี่มี ไอ้นี่ พี่ถามคำถาม ทำไมพี่ถึงใช้หยิบใบนี้มา เดา เดาเดาเดา ทำไมพี่ถึงหยิบใบนี้มา
สร้างความแตกต่างระหว่างดอกไม้กับใบให้เห็นตัวช่วยได้ชัดขึ้น
ใช่ texture ได้ชัดขึ้นใช่ไหมคะเพราะเขายิบย่อยไอ้ตัวนี้สวยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วในเวลาเดียวกันเมื่อกี้พี่พูดเรื่องการใส่น้ำ
ค่ะ
เห็นไหมคะ พอพี่หยิบขึ้นมาปุ๊บ สั้นแค่นี้เอง
ค่ะ
สั้นแค่นี้เองจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หนูก็ต้องทำโดยการที่หา ที่เขายาวๆหน่อย จะเจอไหม ลองดูสิคะ เอาให้น้องต่อด้วย ไม่ต้องจัดด้วยใบนี้ด้วยนะต่อครับ มีใบอื่นอาจจะเป็นใบนี้ก็ได้ นะคะ ลองดูว่า ต่ออยากได้ใบไหนที่มันจะไปด้วยกัน อันนี้ก็ได้ หนูดูว่ามันจะเป็นใบไหน แล้วแต่ที่ใจเราชอบเลือกเอา คือวิธีคิดอย่างที่พี่บอกอะค่ะ ก็คือว่าเราจะใช้ดอกฟาเลนเหตุผลฟาเลนนอปซิสมีขายในบ้านเราไม่แพง แล้วก็สามารถจะมีหาได้เรื่อยๆ ใช่ไหมคะ เราจะอยากใช้เขาเพราะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราถูกบังคับด้วย การมีอยู่ของดอกไม้นั้น ในบ้านเรา ตามใจเลยนะคะ ไม่ต้องตามพี่ลองดูตามใจตัวเองว่าอยากจะใช้อะไร นะคะ แล้วเราก็มีอันนี้ค่ะ ยินดีนำเสนอด้วย น้องปามจะเห็นว่าเรามีดอกหน้าวัว ซึ่งก็เป็นของไทยอีกเหมือนกัน เรามีดอกหน้าวัวที่เป็นของไทยอีกเหมือนกัน แล้วเราก็มี ลิลลี่ มันจะไปกันได้ไหม พี่ไม่รู้ บางทีพี่มองปุ๊บพี่ไม่รู้หรอก พี่ปักลงไปแต่พี่ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปกันได้ไหม แต่ preconception ของพี่ก็คือ มีดอกนั้นอยู่ลักษณะอย่างนั้น แล้วพี่จะทำยังไงกับเขา พี่จะแต่งยังไงตามใจของพี่เอง อย่างนี้ พี่ก็อาจจะยัง บอกไม่ได้เพราะบอกแล้วไงว่าคือเราไม่ได้คิด แบบคนที่จัดดอกไม้เป็น แต่เราคิดแบบคนที่สมมุติว่าเราไม่ได้เรียนจัดดอกไม้มา แล้วเราเห็นว่าจริงๆมันเข้ากันได้ แล้วเราคิดว่ามันน่าจะไปกันได้อะไรเงี้ย พี่ก็อาจจะลอง อันนี้ลองนะคะ พี่อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ แต่พี่ก็ลองก่อน นะคะ ว่าฟอร์มมันน่าจะได้ไหมอะไรแบบนี้ แล้วแต่ นะคะ พี่อาจจะลองก่อน สมมุติว่า พี่ลองแล้วเรามีดอกไม้เยอะมากที่มันน่าจะไปได้ แต่พอเอามาวางแล้วมันอาจจะไปไม่ได้ก็ได้นะคะ เราลองดู สน มันสั้นไปนิดนึงทำให้พี่เปลี่ยนใจไม่ใช้เขาแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อน ว่าทำได้ไหม ท่านผู้ชมท่านฟังก็อาจจะเห็นว่า บางทีเขาก็ซ้อนกันมาอย่างนี้โอ้ถ้าได้อย่างนี้สวรรค์เลยค่ะเวลาจัดซื้อ เวลาที่เรามีโอกาสแต่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้เลือกหรอก เพราะว่าเหตุผลก็คือแล้วแต่ว่าเขาเหลืออะไรมาให้เราเพราะเราไม่ใช่ เป็นโรงแรมใหญ่ๆ เขาก็อาจจะแบบ ไม่ได้เก็บ สิ่งที่เราอยากได้ไว้ให้เรานะคะเพราะว่าเขามี consignment กับ โรงแรมใหญ่ๆเงี้ยเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราไม่ได้ว่าเอามีเงินแล้วสามารถซื้อได้นะคะเมืองไทยไม่ได้ว่าซื้อดอกไม้ได้ตามใจ ซื้อได้บางอย่างบางอย่างก็ซื้อไม่ได้เขาไม่ให้เราก็มี นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจัดใบ นะคะตอนนี้ดิฉันไม่ได้สอนในการวางก้านนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องสอนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า ในวันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องของ การใช้ดอกไม้ นะคะ ก็ทำการวางใบเนี่ยถ้าวางไม่ซ้อนกันให้เขาเหลื่อมกันเป็นองศาที่ ไม่ได้ชัดเจนนักนะคะ มันก็จะสร้างอย่างที่ว่านะคะสร้างเดปสร้างความลึกสร้างไดนามิกได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะลองดูว่าจะใช้ไหม บางทีก็อาจจะไม่ใช้ก็ได้ อย่างนี้ต้น วันนี้เราจะจัดแค่ใบก่อนน้องๆก็ตามใจเลยว่าจะจัดยังไง นี่เราเอาเฉพาะใบที่พอจะมีอยู่นะคะในประเทศเราแล้วเราสามารถสั่งซื้อมาได้จากต่างประเทศเราอาจจะไม่ได้สามารถ ได้ดอกได้ใบแบบนี้ทุกครั้ง ก็ จัดตามที่เรามี สังเกตว่าของดิฉันจะไม่มีรูปแบบเลย จัดไปตามใจชอบเลย นะคะ เดี๋ยวพอจัดเสร็จพี่จะเอาใบไปเก็บจะให้เหลือแต่ สิ่งที่หนูจัดจะได้มองเห็นว่าในสมองเราเราคิดแต่ว่าเราจะทำให้มันเกิดสแปน เกิดความกว้าง ในการทำ นะคะ ของดิฉันเสร็จแล้วอันนี้นำเสนอของดิฉันก่อนว่าดิฉันทำอย่างนี้ไว้ก่อน เป็นรูปทรงที่ดิฉันคิดว่า จะเป็นแบบนี้นะคะไม่เอามารวมกันแบบนี้แต่ว่าต้องการให้มันยาวแบบนี้ นะคะโดยอันนี้ดิฉันใช้ใบเดียวอันนี้ใช้3ใบอันนี้ใช้2ใบ สัดส่วนไม่เท่ากัน ความสูงความเตี้ยก็ไม่เท่ากัน ถ้าถามว่าทำไมนะคะโดยธรรมชาติ ของการมองอย่างต้นไม้แล้วก็จะมีความสูงในเวลาเดียวกันก็จะลาดลงมาเป็นทิวเขาในความรู้สึกของดิฉันเป็นลักษณะของทิวเขา ค่อยๆลาดลงมาแต่บางคนเขาอาจจะมองเป็นที่ราบเท่ากันทั้งสองข้างก็เป็นไปได้นะคะ หนูน้องปาล์มจะออกมาเป็นยังไงไหนโชว์ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังซิว่าหนูต้องการจัดแบบนั้นเพราะอะไร หนูคิดอะไรในหัว หนูคิดอะไรในสมองคะ
ค่ะที่จัดออกมาแบบนี้จริงๆจัดไปเรื่อยๆแต่ความรู้สึกที่มันได้มันเหมือนเราได้เข้าไปอยู่ในป่า ป่าที่มันรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นมันแน่นไปด้วย
อ่าฮะ
ไม้ต่างๆด้วยต้นไม้ต่างๆด้วยใบไม้ต่างๆมันจะรู้สึกว่ามันจะปกคลุมไปด้วยโดยที่มัน
อ่าฮะ
อยู่ในที่ของมัน
ปาล์มเป็นคนที่พี่เดานะทั้งที่ไม่ได้จบ
ได้
psychology เป็นคนที่กลัวการอยู่คนเดียว
โอ้ใช่ค่ะ
ใช่ไหมหนูเป็นคนกลัวการอยู่คนเดียวต่อละครับจัดงั้นเพราะอะไร
ส่วนถ้าของผมเนี่ยคือของผมจะไม่มี แบบแผนที่ตายตัวแต่คือ
อืม
ชอบอะไรก็เอามาใส่นั้นแต่ว่าโดยรวมให้มันออกมาดูดีที่สุดเท่าที่อยากจะทำได้
อืม ถ้างั้นถ้าเกิดวันไหนพี่ปี๊ดแล้วก็บอกทำไมต่อทำอะไรทำไมบอกให้เป็นระเบียบแล้วไม่เป็นระเบียบต่อจะมีความรู้สึกว่า โอ้ยยายแก่นี่ขี้บ่นจังเลย <laughs> ประมาณนั้นเพราะว่า จริงๆคืออิสรภาพในความคิดนะคะดิฉันพูดเล่นอย่างนี้แต่ว่าเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเราทำอะไรออกมาเนี่ยบางทีมันเห็นจากการกระทำของเราจากผลงานของเรานะคะในวันนี้ดิฉันก็จะจบลงด้วยใบเขียวๆอย่างนี้แล้วเดี๋ยวใน episode ต่อไปเรามาใส่ดอกเข้าไปแล้วดูซิว่าจะออกมาสวยงามแค่ไหนค่ะพบกันกับ episode ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ